ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูแลเบลตั้งแต่วันแรกเรารู้สึกเรากลัวเราหวาดผวา แต่มีผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เขาถูกชะตาแล้วก็เอ็นดูนะคะ แล้วก็สงสารเบลนะคะ อยู่ในนั้นเนาะเราไม่มีแม่เขาก็เหมือนแม่ของเรานะคะ ที่คอยปกป้องเราในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่คอยรับฟังทั้งเรื่องทุกข์ใจ เรื่องสุขใจ เวลาเราเหงานะคะ คอยตักเตือนเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เบลก็ได้รับจดหมายนะคะ จากเพื่อนนะคะ ที่กินอยู่บ้านเดียวกันนะคะ เบลจะใช้คำว่าเพื่อนก็ไม่ได้เนาะ เบลต้องใช้คำว่าแม่นะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูแลเบลตั้งแต่วันแรกที่เบลเข้าไปในเรือนจำเลย ถามว่าเรารู้จักกันมาก่อนไหม เราไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่ตอนนั้นเนาะ เบลเข้าไปวันแรกนะคะเบลไปนั่งร้องไห้นะคะ อยู่หน้าห้องน้ำ แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ดูแลห้องน้ำอยู่นะคะ เขาก็เดินมาถามว่า หนูเป็นอะไร คิดถึงบ้านหรอ กินข้าวหรือยัง กินข้าวได้ไหม กินอะไรไหม กินกาแฟไหม ซึ่งในความรู้สึกวันแรกที่เราเข้าไปในเรือนจำเนาะ เรารู้สึกเรากลัว เราหวาดผวา เรามีความวิตกกังวลทุกอย่าง มันมีแต่ความวุ่นวาย คนมันเดินเยอะแยะไปหมดเลย โดยที่มีแต่คนมองเราร้องไห้ แล้วก็บางคนก็ซุบซิบบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เดินผ่านไปนะคะ แต่มีผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เขาถูกชะตา แล้วก็เอ็นดูนะคะ แล้วก็สงสารเบลนะคะ แล้วก็ อยู่ในนั้นเนาะ เราไม่มีแม่ เขาก็เหมือนแม่ของเรานะคะ ที่คอยปกป้องเราในทุกๆเรื่องเป็นคนที่คอยรับฟังทั้งเรื่องทุกข์ใจ เรื่องสุขใจ เวลาเราเหงานะคะ คอยตักเตือนเรานะคะ โทษของ คุณแม่นะคะยี่สิบสามปีนะคะคุณแม่อายุหกสิบแล้วนะคะ มาด้วยคดียาเสพติด ซึ่งเบลก็อยู่ในนั้นเขาก็รักเบลเหมือนเป็นลูกและเบลก็รักเขาเหมือนเป็นแม่ดูแลซึ่งกันและกัน และตอนที่เบลออกมานะคะก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่แต่เบลไปเยี่ยมเยียนตลอดนะเขียนจดหมายไปเยี่ยมตลอดซื้อของฝากให้ตลอดก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าเออใครจะดูแลเขาเพราะเขามีโรคประจำตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็ ข่าวดีเร็วๆนี้นะคะก็ คุณแม่ท่านนี้ได้รับอภัยโทษก็น่าจะได้ใกล้ออกมาแล้วค่ะถ้าออกมายังไงเดี๋ยวเพียวจะพามาให้ทุกคนดูนะคะ